พวกเขาขายอาหารปลอมให้เรา นี่คือสิ่งที่ชาวอเมริกันหลายคนเชื่อ หลังจากที่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
It gets very
มีวิดีโอจำนวนมากกลายเป็นไวรั
tough
ล ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนซื้ออาหารต่างๆ
and doesn't really break.
Watery watermelon.
ที่เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติ
I can't believe texture is so weird.
ในตัวอย่างนี้ แม่คนหนึ่งหั่นแตงโมให้ลูกๆของเธอ
Like,
แต่พวกเขาบ่น ว่ารสชาติไม่ดีและเนื้อสัมผัสแปลกมาก
you gotta bend it so
เมื่อเธอตรวจสอบดู เธอพบว่าแตงโมนั้นสามารถงอได้ง่าย
far before it
และแทบ จะหักเป็นชิ้นไม่ได้เลย
will for it will break.
นี่ไม่ใช่กรณีเดียว เพราะแตงโมนี้ยังมีเสียงแปลกๆในขณะที่ถูกหั่นอีกด้วย ในวิดีโออีกคลิปหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าผิวของแตงโม สามารถลอกออกได้ง่ายเหมือนกับกาว
Or I cut it and
หลังจากล้างน้ำแต่ไม่ใช่แค่แตงโมเท่านั้นยังพบผลไม้อื่นๆ
the watermelon right there.
เช่นมะม่วงลูกนี้เห็นได้ชัดว่ามันเหมือนกับของเล่นจากยางธรรมชาติ อีกในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะกินบลูเบอร์รี่ เธอสังเกตว่ามันดูและให้ความรู้สึกเหมือนลูกบอลเล็กๆที่ทำจากพลาสติกยืดหยุ่นในทำนองเดียวกันกล้วยลูก
It,
นี้ก็ มีเนื้อสัมผัสที่แปลกและฉีกออกเป็นชิ้นได้ยากมาก
but when she opens it, it gets very
เขาก็พยายามดึงสุดแรงแต่
tough
กล้วยยังคงสภาพเดิม
and doesn't really break.
สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับอะโวคาโดลูกนี้ที่สามารถบิดและเปลี่ยนรูปเหมือนดินน้ำมันได้ โดยไม่ยุบหรือเละแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือแตงโมลูก นี้มันถูกวางทิ้งไว้ข้างนอกเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แต่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
To do with it, so I threw it outside. This is a week later.
และ แม้แต่แมลงก็ไม่ยอมกิน
It looks like
มัน
it looks.